และนี่ก็ผ่านมานานแล้วนะครับที่เรานั้นไม่ได้เข้าไปรับชมการดวลของสุดยอดผู้ติดอันดับ top เซิร์ฟในแต่ละเซิร์ฟหลังจากที่ไอ้เจ้าตัวอะตอมิกระดับ UR อัปเกรดหรือว่าเข้าเกมมาแบบปั้นจนสุดในวันนี้กระผมเองก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆทุกคนมารับชมศึกดวลเดือดสุดมันในครั้งนี้กันบ้างและก็เห็นมีคนคอมเมนต์บอกกันมาแว่วๆว่าไอ้เจ้าตัวกระบองเหล็กระดับ UR ตัวนี้เขายังมีการปรับเปลี่ยน skill ปลุกตื่นขั้นพิเศษระดับ UR ตัวนี้ใหม่อีกด้วยนะจากเดิมตัวละครของมันเนี่ยอย่างกากแต่ณปัจจุบันตอนนี้ในศึกดวลเดือดครั้งนี้ถ้าปั้นจนสุดโคตรของโคตรแบกทีมครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนี้แบบเต็มๆก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Man Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นแพ็คสามสิบเจ็ดคูปองในราคาหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทรวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบหก คูปองในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาททาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรเพียงแค่แจ้ง ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและเลขเซิร์ฟเวอร์ภายในเกมที่เราสามารถเข้าไปดูได้ในร้านค้าการเติมเงินของเกมและ ยู ไอ ดี จะอยู่ที่มุมด้านล่างซ้ายตรงนี้หลังจากนั้นก็เข้าไปค้นหาคำว่า Richman Shop ใน Google หรือจะกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็สามารถเลือกเติมเกมได้เลยชำระเงินได้แบบง่ายๆอีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึงสิบเดือนอีกด้วยและนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการรวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็น Roblox Razer Gold Garena TrueMoney Wallet รวมไปถึงแอปดูหนังก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนสำหรับในวันนี้กระผมเองจะพาเพื่อนๆทุกท่านมารับชมศึกดวลเดือดข้ามเซิร์ฟเวอร์กันบ้างนะครับเพราะตั้งแต่หลังจากที่เจ้าตัว King UR มันอัปเกรดเข้ามาผมเองก็ไม่ค่อยได้ทำการพาเพื่อนๆทุกคนมารับชมศึกดวลเดือดข้ามเซิร์ฟเวอร์กันเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวในวันนี้หลังจากที่เจ้าตัวอะตอมิกตัวเนี้ยมันเข้ามาแบบปั้นจนสุดทุกอย่างผมเองก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆทุกท่านมารับชมกันสักนิดนึงซึ่งในศึกดวลเดือดครั้งนี้จะมีเจ้าตัวกระบองเหล็กระดับ UR ตัวนี้ติดเข้ามาด้วยนะครับและเห็นมีคนคอมเมนต์บอกว่าไอ้เจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนแปลง skill มาใหม่แต่จากเท่าที่ผมไปศึกษาแล้วก็ไปดูคลิปเก่าๆของผมเนี่ยรายละเอียด skill ของเขาทั้งหมดมันก็เหมือนเดิมเลยนะฮะสงสัยจะมาเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ passive skill ปลุกตื่นขั้นที่สองเพราะจากเท่าที่ผมไล่ดูเนี่ย damage อะไรต่างๆด้านบนตรงนี้มันเหมือนเดิมเลยแต่สิ่งที่แปลกตาแปลกใจไปมากที่สุดนั่นก็คือเปอร์เซ็นต์ทั้งสองตัวนี้ครับจากเดิมคลิปเก่าๆของผมเนี่ยตัวละครของเขาจะได้รับการเพิ่มคีมาอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้จะเปลี่ยนใหม่นะครับผมเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเพื่อนร่วมทีมของเขานะครับจากเดิมจะได้ สามสิบ อันนี้ได้มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห โคตรเยอะครับคุณผู้ชมเพิ่มอัตราการติดคีนี่แบบอื้อหือ สุดๆนะตัวละครตัวนี้แทบไม่ต้องไปปั้นคีอะไรเลยนะครับผมนะปัจจุบันตอนนี้เราไปเน้นเป็นพวกอุปกรณ์เพิ่มค่าเลือดเปอร์เซ็นต์น่าจะดีที่สุดนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ย damage เขาจะแรงต่อเมื่อมีเลือดเยอะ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 นะจ๊ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเราไม่ต้องไปพูดอะไรกันมากมายเดี๋ยวไปดูตัวละครต่างๆที่เขาเลือกใช้กันดีกว่าในศึกดวลเดือดข้ามเซิร์ฟเวอร์อันดับ top top ของเซิร์ฟเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ทีมแรกแล้วก็ตัวละครตัวแรกเลยนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวโซนิกระดับ UR ห้า ดาวเหลืองสี่ดาวม่วงตัวต่อมาเป็นซุยริวระดับ UR หก ดาวเหลืองห้าดาวม่วงตัวละครหลักของทีมครับผมเป็นคอหลักเจ้าตัวโบรอระดับ UR ห้า ดาวเหลืองห้าดาวม่วงตัวละครตัวใหม่ล่าสุดครับผมอะตอมิกซามูไรระดับ UR หก ดาวเหลืองห้าดาวม่วงตัวละคร support ที่ดีที่สุดภายในเกมคิงระดับ UR ห้า ดาวเหลืองห้าดาวม่วงและตบท้ายด้วยเจ้าตัวกระบองเหล็กระดับ UR หก ดาวเหลืองห้าดาวม่วงสำหรับตัวละครของทีมนี้เนี่ยบอกเลยว่าจัดมาได้ดีและจัดจ้านมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวโซนิกระดับ UR ที่เอามา boost ความเร็วภายในทีมต่อมาก็จะเป็นเจ้าตัวซูริวเป็น damage หลักส่วนโบรอก็จะเป็น core หลักคิงก็จะเป็นสาย support อะตอมิกก็จะเป็น damage รองและก็เจ้าตัวกระบองเหล็กก็เป็น damage รองพร้อมกับแทงไปอีกหนึ่งตัวอันนี้นี่คือการจัดทีม meta ปัจจุบันตอนนี้แบบดีสุดๆเลยนะฮะต่อมาก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งตัวแรกที่เขาใช้ก็จะเป็นโซนิกระดับ UR ห้า ดาวเหลืองสี่ดาวม่วงซุยริวระดับ UR ห้า ดาวเหลืองห้าดาวม่วงโบรอระดับ UR ห้า ดาวเหลืองห้าดาวม่วงกระบองเหล็กระดับ UR หก ดาวเหลืองห้าดาวม่วงคิงระดับ UR ห้า ดาวเหลืองห้าดาวม่วงและตบท้ายด้วยเจ้าตัวนกไฟฟินิกแมนระดับ SSR บวกห้าดาวเหลืองสามดาวม่วงจากเท่าที่ดูภายในทีมนี้เขาขาดแค่เจ้าตัวอะตอมิกซามูไรไปแค่ตัวเดียวนะสงสัยจะไม่มีตั๋วเปิดน่าเสียดายเป็นเล็กน้อยนะครับหรืออาจจะมีแต่ไม่เอามาใช้ก็เป็นไปได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงทั้งสองทีมนี้เดี๋ยวไปเจอกันในศึกดวลเดือดอย่างแน่นอนครับไม่ต้องห่วงแต่ก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมกระผมเองก็ขออนุญาตขายของกันหน่อยจ้าตอนนี้ช่อง YouTube Angel DeathGame ได้มีระบบสมาชิกมาแล้ววิธีสมัครสมาชิกเพียงแค่กดคำว่าสมัครหลังจากนั้นให้เราเลือกแพ็กเกจในการสมัครได้เลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเป็นสมาคมฮีโร่ของวันพันแมนเดือนละยี่สิบบาทก็จัดกันมาครับณตรงนี้รูปป้ายแชทสดนี่สวยงามมากมายเดี๋ยวจะมีอัปเกรดมาเรื่อยๆแล้วก็อีโมจิครับผมหน้าขำหน้ายิ้มหน้าโลโก้โลโก้จัดหนักจัดเต็มใครที่ติดตามวันพันแมนหรือติดตามเกมเกมอื่นจากช่อง
Okay.
Angel DeathGame ก็อย่าลืมสมัครกันด้วยนะครับมาครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราขายของไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูการต่อสู้ในครั้งนี้กันดีกว่าลำดับของการเปิดครั้งแรกเนี่ยจะเป็นทางด้านซ้ายมือนะครับซึ่งความสามารถของเจ้าตัวอะตอมิกระดับ UR เขาจะได้ ultimate ก่อนในทุกๆ ครั้งถ้าเกิดว่าทีมของเขามีตัวละครตัวใดตัวหนึ่งเร็วกว่านั่นเองครับคุณผู้ชมอันนี้คือเป็นอะไรที่ดีมากๆนะเปิดไปกันแล้วนะครับผมติดบทขยี้ทั้งหมดห้าตัวละครนะฮะแล้วก็จังหวะนี้เบิ้ล ultimate อีกทีนึงครับผม damage ขึ้นอย่างเยอะฮะเป็น damage ที่แรงมากนะเพราะว่า damage จากตรงนี้เนี่ยมันมาจากความสามารถของไอ้เจ้าตัวคิงระดับ UR และดูกระบองเหล็กระดับ UR ครับผมโอ้โหทุบมาอีกทีนึง ติดบทขยี้แบบนี้ damage มันแรงจัดจ้านมากๆนะคุณผู้ชม และจังหวะนี้มาอีกแล้วครับ ultimate ของอะตอมิกซามูไรระดับ ยู อาร์ เป็น ultimate แบบฟรีๆผลสถานะ rune พิเศษ หรือว่าพลังแฝงพิเศษนั่นเอง และกระบองเหล็กเข้ามาฟาดอีกหนึ่งดอกครับผมเข้าไปที่ สี่สิบเจ็ด ล้านนะกระบองเหล็กฝั่งตรงข้ามกลับมาเหมือนกันครับผมจังหวะนี้ ยี่สิบสี่ ล้านแบบเบาๆครับผมเป็นผลจากสถานะ rune พิเศษนะซึ่ง damage ของเขาเนี่ยมันจะดูเบาบางกว่า ulti ที่มาจากตัวละครของตัวมันเอง และดูซุยริวจังหวะนี้กระโดดเข้ามาต่อยสองทีไม่มีอะไรมากมายฮะแต่ฝั่งทางด้านซ้ายมือโชว์ของจริงไปหน่อยครับต่อยไปดอกแรกเน้นๆครับหนึ่งตัวละครและต่อยอีกหนึ่งทีและต่อยย้ำอีกหนึ่งทีและก็เบิ้ลต่ออีกหนึ่งที <laughs> อะไรมันจะย้ำขนาดนั้นและอะตอมิกซามูไรมาอีกแล้วครับจังหวะนี้ได้ ulti เบิ้ลอีกแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โห มัน ulti ไปสามครั้งแล้วนะโอ้โหอะไรมันจะ ulti เยอะขนาดนั้นนี่ยังไม่ทันจบ turn หนึ่งเลย ulti กันไปแล้ว สามสี่ รอบครับคุณผู้ชมกระดูกหักสีทองนี่ติดกันมาเต็มเลยนะฝั่งด้านซ้ายมือและจังหวะนี้โบรอส ยู อาร์ ulti เข้าไป damage เข้าเบาบางแบบสุดๆเป็นตัวละคร core หลักไม่ต้องเน้น damage ก็ได้นะครับซุยริวเข้ามาต่อยก็ไม่มีอะไรมากมายดูหลอดเลือดฝั่งทางด้านซ้ายมือนี่คือเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นหลอดเม็ด gem สีม่วงสีเหลืองหลอดเลือดก่อแห่งพลังชีวิตสีขาวคือมันเยอะสุดๆครับ patch meta ตอนนี้นี่หลอดเต็มหัวกันไปหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นหลอดเขียวหลอดขาวหลอดม่วงเม็ด gem เหลืองโอ้โหมาเต็มและกระบองเหล็กจังหวะนี้เข้ามาฟาดอีกหนึ่งดอกครับผมโอ้โห damage แรงเหมือนกันนะคิงเข้ามาทำการฟื้นฟูเลือดกันไปไม่มีอะไรมากมายครับตัวละครตัวนี้เป็นสาย support ที่ดีที่สุดภายในเกมบอกเลยว่าเพื่อนๆทุกคนต้องมีและซุยริวเข้ามาต่อยแยบไปอีกหนึ่งทีครับฝั่งตรงข้ามเบิ้ลมาต่อด้านหลังและเบิ้ลมาต่ออีกหนึ่งทีและก็เบิ้ลมาต่ออีกหนึ่งทีโอ้โหมันต่อยรัวเหลือเกินแต่อย่าลืมว่าฝั่งเรามีก่อแห่งพลังชีวิตอยู่เพราะฉะนั้น damage มันไม่ได้เข้าอะไรเยอะเลยนะจ๊ะลองดูที่หลอดเลือดของซุยริวก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมเพื่อนเห็นเม็ด gem ตรงนี้ไหมฮะยังแทบจะเต็มหลอดอยู่แล้วดูหลอดเกาะพลังชีวิตสีขาวมันเต็มเลยนะครับผมคูณยี่สิบอึดถึกทึนมากๆฮะเป็นตัวละครที่แบบโอ้โห ยืนได้นานสุดๆในซุยริว ยู อาร์ เนื่องจากตัวละครของตัวมันเองเนี่ยมีการฟื้นฟูหลอดเม็ด gem ด้วยเพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วจังหวะนี้อะตอมิกมาปาดอีกแล้วครับ ultimate เฮ้ยยังไม่ทันหมด turn หนึ่งนี่มึงปาดอีกแล้วเหรอแล้วเมื่อกี้โดนพลังใหม่นะครับผมเป็นพลัง rune อันใหม่นะดาบแดงทมิฬพุ่งลงไปนี่ฝั่งตรงข้ามหายกันไปเยอะอยู่พอสมควรจังหวะนี้ฝั่งเราก็ตายเหมือนกันแล้วนกไฟฟีนิกซ์แมนฝั่งตรงข้ามมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนจะมาคีบนะแต่ก็คีบไม่ออกกระบองเหล็กเลยมาฟาดซ้ำไปอีกหนึ่งทีฮะจังหวะนี้โอ้โห damage เอาเรื่องครับผมคิงเข้ามาทำการฮิวเลือดกันไปอีกเหมือนเดิมครับผมไม่มีอะไรมากมายฮะนกไฟฟีนิกซ์แมนทำการ ulti ฟรีไปอีกหนึ่งครั้งและก็เริ่มกันมาใน turn ที่สองจังหวะนี้อะตอมิกได้ทำการเปิดก่อนไปครับผมติดบทขยี้ไปซะจังหวะนี้โซนิกฝั่งตรงข้ามโจมตีมายังติดอยู่ที่ซุยริวเฮ้ยนี่มึงเป็นตัว damage หรือตัวแท้งเนี่ยยืนอยู่คนเดียวครับผมด้านแน่อึดมากครับซุยริว ยู อาร์ มันอึดเหลือเกินครับ จังหวะนี้อะตอมิกปาดกันเข้าไปและคิงเข้ามาฟื้นฟูเลือดกันสักเล็กน้อยจังหวะนี้ฟื้นฟูกันไปแต่รู้สึกว่าเจ้าตัวซุยริวหลอดเลือดจะหายหมดเลยนะครับผมโดนกระบองเหล็กระดับ ยู อาร์ ฝั่งข้ามโจมตีนะเหลือแค่หลอดเลือดสีเขียวเท่านั้นครับณจุดๆนี้โอ้ถือว่าตีแรงใช้ได้นะครับฝั่งตรงข้ามจังหวะนี้อาซุยริวเข้าไปเบิ้ลต่อหนึ่งทีเข้าไปเบิ้ลอีกหนึ่งทีแล้วก็ทำการยืนหล่อๆพร้อมกับเจ้าตัวคิงระดับ ยู อาร์ ทำการฟื้นฟูเลือดครับผมแล้วอะตอมิกมาปาดอีกแล้วครับผมปาดกันไปครับปาดกันให้หนักๆครับติดบทขยี้พิเศษกันไปพร้อมปาดต่ออีกหนึ่งทีครับผม มันปาดเบิ้ลเรื่อยๆอ่ะคุณผู้ชมเอ้ย ultimate นี่มันแบบกันใช้กันยาวๆใช้กันรัวๆจริงๆกระบองเหล็กระดับ ยู อาร์ เข้าไปฟาดต่ออีกหนึ่งทีครับจังหวะนี้ damage เขาแบบสุดๆฝั่งตรงข้ามยังยืนอยู่ได้แต่กระบองเหล็กบอกขอเบิ้ลอีกหนึ่งดอกหน่อยละกันเห็นแล้วมันเกะกะลูกตาก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับนะจุดๆนี้สอง turn เท่านั้นครับเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับการต่อสู้ระดับ ยู อาร์ ที่เป็นของระดับ top เซิร์ฟบอกเลยว่าเจ้าตัว King ยู อาร์ ตัวนี้ทำงานได้ดีมากๆส่วน Atomic Samurai ตัวนี้โอ้โหมัน ulti ฟรีได้แบบเยอะเหลือเกินนะไม่รู้จะเยอะไปไหนกระบองเหล็กตัวนี้ก็ damage เอาเรื่องเหมือนกันเพราะว่ามันมีการเพิ่มคีย์ให้กับตัวละครตัวมันเองและก็เพื่อนในทีมนะครับผมคือเพิ่มเยอะกว่าเดิมแต่ไฮไลท์หลักๆสำคัญเลยนะสำหรับทีมทางด้านซ้ายมือซุยริว ยู อาร์ ตัวนี้ไปปั้นอะไรมาทำไมมันถึกจังวะคือแบบมันยืนได้นานมากๆแล้วมันยืนคนเดียวด้วยนะคุณผู้ชมโอ้โหมันถึกเกินถึกเกินแท้งไปแล้วทำเอาเจ้าตัวปู่บอมระดับ ยู อาร์ ตัวนี้ตกงานไปเลยครับคุณผู้ชมไม่มีใครเล่นเลยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการปั้น ไอ ดี ของแต่ละบุคคลนะครับผมเพราะว่าบางคนอาจจะชอบตัวละครตัวนั้นชอบตัวละครตัวนี้ไปปั้นตัวนั้นไปปั้นตัวนี้มาผสมผสานอะไรอะไรมันก็ดีไปหมดเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปวิดีโอนี้กระผมเองก็ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนเพราะเหลือระยะเวลาอีกไม่กี่วันเดี๋ยว spoil ตัวละครตัวใหม่ก็จะหลุดมาให้เราได้รับชมกันแล้วนะและก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน